อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หกร้อยสิบเจ็ด ไป๋เลียกระดับ หยวนเสี่ยวกวงนิ่งงันไปชั่วขณะ แต่เมื่อลองคิดถึงเรื่องที่ฉินเฟิงพูด ก็พบว่ามันก็จริงไม่ใช่หรอ ฉินเฟิงสามารถสังหารราชันและจักรพรรดิสัตว์ร้ายได้ด้วยตัวเอง แล้วเขาจะต้องการลูกน้องไว้คอยติดตามตัวเองทำไม มันไม่จำเป็นเลย ฉินเฟิงสามารถรับมือได้โดยอาศัยกำลังตนเพียงลำพัง ความแข็งแกร่งของเขาอยู่เหนือล้ำเกินกว่าจินตนาการของคนอื่นๆไปแล้ว ขณะเดียวกันตราบใดที่ฉินเฟิงยังไม่ตาย อนาคตเบื้องหน้าย่อมไร้ขีดจำกัด เขาแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งกว่าผู้ใดที่หยวนเสี่ยวกวงเคยเห็นในรุ่นราวคราวเดียวกัน กล่าวง่ายๆว่านี่คือระดับตำนาน หากไม่มาเห็นด้วยตาตัวเอง หยวนเสี่ยวกวงไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด ดังนั้นหยวนเสี่ยวกวงจึงเริ่มประจบประแจง กล่าวว่าว่าแต่เจ้านายจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ ฉินเฟิงกล่าวตามตรง ในช่วงของการจ้างงานคิดเป็น สามพัน ล้านต่อเดือน พร้อมเงินโบนัสพิเศษตามผลงาน ส่วนในเรื่องปันผลเอาไว้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที อันที่จริงแล้วตรงส่วนนี้ค่อนข้างชัดเจน การจ่ายปันผลจะเป็นในรูปแบบอาหารและสมุนไพรวิญญาณที่ผลิตในเมืองเฟิงหลี โดยเฉพาะการปลูกดอกไม้หยาดน้ำตา หากมีผู้ใช้ ability ไม้เลเวล C มาช่วยปลูกมันอาจเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จ หยวนเสี่ยวกวงเมื่อได้ยินถึงเงินเดือน ต้องตะลึงค้าง เพราะเงินเดือนนี้มหาศาลจริงๆ ปัจจุบันต้องร่วมต่อสู้กับฉินเฟิงทุกวัน ถึงแม้ไม่มีอันตราย แต่ใครจะรู้วินาทีถัดไปอาจตายได้ทุกเมื่อ เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตามปกติแล้วฉินเฟิงจะให้เงินเดือนพนักงาน ห้าสิบ ล้านต่อวัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านต่อเดือน แต่เนื่องจากหยวนเสี่ยวกวงเป็นผู้ใช้ธาตุไม้ ดังนั้นฉินเฟิงเลยเพิ่มเงินเดือนให้เป็นสองเท่า หากร่วมงานกันจะได้รับผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ถือว่าโชคดีจริงๆที่ได้มาเจอกัน เมืองเฟิงหลีเป็นเมืองใหม่ พื้นที่โดยรอบไม่ค่อยสามารถล่าสัตว์ร้ายได้ ดังนั้นผมเลยอยากหาช่องทางอื่นเพิ่มเติม แต่นั่นจำเป็นต้องแยกออกไปค้นหาด้วยตัวเอง และเกรงว่าคงพบเจอกับสถานการเร่อันยากลำบาก ดังนั้นต้องคิดอย่างรอบคอบ และได้ข้อสรุปว่าหลังจากที่ผมฝึกฝนเทคนิคคู่ขนานจนมาถึงเลเวล B ผมอาจจะเกษียณตัวเอง แล้วหาลูกน้องสักคนดูแลเมืองเฟิงหลีต่อไป หยวนเสี่ยวกวงพอได้ยินฉินเฟิงบอกเรื่องนี้กับตัวเอง ก็คิดไปว่าฉินเฟิงรับเขาทำงานเรียบร้อยแล้ว ไม่ถือว่าตนเป็นคนนอกอีกต่อไป ในเมื่อเป็นแบบนั้นประธานฉินฉันยินดีรับใช้คุณ หยวนเสี่ยวกวงปฏิญาณตน ฉินเฟิงพยักหน้าส่วนอีกห้าผู้ใช้พลังเลเวล E ที่เหลือทั้งหมดต่างมองมายังฉินเฟิงอย่างกระตือรือร้น ลอบลอบเคียงเคียงถามเขา มิสเตอร์ฉิน พวกเราก็เหมือนกัน ไม่ทราบว่าคุณสามารถอนุญาตให้พวกเราเข้าร่วมกับเฟิงหลีด้วยได้ไหม ฉินเฟิงครุ่นคิดสักพักสุดท้ายกล่าว ผู้ใช้พลังเลเวล E อาจได้เงินเดือนค่อนข้างต่ำ ตั้งแต่ที่พวกคุณตัดสินใจมายังแนวหน้าตู่ซาน นั่นหมายความว่าพวกคุณเป็นประเภทอยากร่ำรวยในชั่วข้ามคืน โยนตัวเองเข้าสู่ห้วงอันตราย แบบนี้เกรงว่าเฟิงหลีอาจไม่เหมาะกับคุณ พอได้ฟังทั้งห้าคนก็คิดว่าฉินเฟิงพูดถูกเหมือนกัน แม้จะเสียใจแต่หากไม่ได้รับเงินเดือนที่สูงกว่าในเมืองกลางตู่ซาน พวกเขาคงไม่ไปเช่นกัน แต่หากให้วิเคราะห์กันจนถึงที่สุดแล้วแล้วก็คำตอบก็ง่ายๆ นั่นคือความแข็งแกร่งของพวกเขาน้อยเกินไป อย่างไรก็ตามพวกเลเวล E ก็ไม่งอแง จนเกินควรไม่รบเร้าอีก อีกอย่างฉินเฟิงยังอยู่ในตู่ซานอีกหลายวันที่ต้องทำก็แค่ประกบติดฉินเฟิงทุกวัน แล้วทำเงินให้มากเข้าไว้ ฉินเฟิงไม่ได้สั่งการให้หยวนเสี่ยวกวงไปที่เมืองเฟิงหลีทันที แต่ให้ติดตามเขาต่อไป ระหว่างฉินเฟิงออกล่าแมลงสัตว์ร้าย พลังงานที่มองไม่เห็นกระจัดกระจาย คอยหล่อเลี้ยงฝูงชนที่เขาว่าจ้าง ฉินเฟิงบังเกิดความอยากรู้อยากเห็น ว่าก่อนตนจะจากไปพวกเขาจะสามารถตัดผ่านไปได้สักระดับหรือไม่ อีกวันของการต่อสู้ได้ผ่านพ้นรังแมลง สัตว์ร้ายในเขตสองถูกทำลายตามคาดหมาย หยวนเซียว กวง และคนอื่นๆ เห็นฉากนี้จนชินชาไม่แปลกใจอีกต่อไป ครึ่งเดือนต่อมาฉินเฟิงไล่เก็บกวาดพื้นที่สีแดงใกล้กับเมืองกลางตู่ซาน ทำลายเครื่องหมายที่แสดงถึงรังแมลงบนแผนที่จนหมดสิ้น ทั้งหมดถูกล้างบ้างโดยฉินเฟิง และเป็นเวลาเดียวกันกับที่ทีมของซื่อฉิงสามารถทำลายรังแมลงในเขตเจ็ดได้ เมื่อพวกเขาตรวจสอบแผนที่อีกครั้ง ก็พบว่าพื้นที่อันตรายสีแดงหรือสีม่วง ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งหมดแล้ว ตกเย็นผู้ใช้พลังก็เริ่มกลับมายังเมืองกลางตู่ซานเพื่อพักผ่อนจากศึกที่เผชิญมาตลอดทั้งวัน ณ ชั้นสองของตึกผู้ใช้พลัง เลเวล บี หลายคนกำลังนั่งอเนกกายอยู่บนโซฟา ในนั้นรวมไปถึงซื่อฉิง คงโบะ และเลเวล บี คนอื่นๆ ที่ได้รับภารกิจกวาดล้างเช่นกัน ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ในปีก่อนก่อนที่พวกเราถูกส่งมา คนหนึ่งรับผิดชอบทำลายสามรังแมลง และใช้เวลาอย่างน้อยน่าจะยาวไปถึงช่วงกุมภาพันธ์ ภารกิจกวาดล้างจึงจะสิ้นสุด แต่ในปีนี้มันกลับจบลงแล้ว เลเวล บี คนหนึ่ง เปิดปากพูดก่อนถอนหายใจยาว ซื่อฉิงฝืนยิ้มออกมา หลังจากที่ฉันมารายงานตัวก็รับภารกิจกวาดล้างเขตเจ็ดแต่พอทำภารกิจลุล่วง แล้วลองมองดูเขตรอบๆอีกทีรังแมลงทุกเขตก็ถูกถอนรากถอนโคนไปหมดแล้ว เหลือแค่เขตของฉัน ถ้าฉินเฟิงเข้ามาแทรกแซงบางทีเขตเจ็ดอาจถูกกวาดล้างไปตั้งนานแล้วก็ได้ กวาดล้างหมดจดถึงขนาดนี้ แต่ได้ยินมาว่าฉินเฟิงยังไม่หยุดอีกนี่ใช่ไหม ใช่คิดว่าเขาคงบุกไปเขตที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ มันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอุปสรรคในแนวหน้า ไม่น่าจะสามารถทำลายได้ มันเป็นเขตที่อันตรายมาก แต่ฟังจากที่ทุกๆคนพูดมาฉันว่าฉินเฟิงน่าจะทำสำเร็จ ในเมื่อรอบๆตู่ซานไม่มีพื้นที่สีแดงอีกแล้ว งั้นพวกเราก็ส่งมอบภารกิจกันได้แล้วสิ ถูกต้องบรรลุภารกิจก่อนกำหนดได้กลับไปพักผ่อนยาวๆช่างเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆ ฮ่าฮ่า เลเวล บี คนหนึ่งพูดอย่างอีกคนพูดอย่าง แต่เห็นได้ชัดว่าทุกคนต่างชื่นชมฉินเฟิง เพราะการไม่ต้องออกล่าจักรพรรดิแมลง ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกับพวกเขาเช่นกัน เนื่องจากไม่ใช่ทุกคนที่จะแข็งแกร่งเหมือนกับฉินเฟิง สังหารระดับจักรพรรดิง่ายดั่งหั่นผักหั่นปลา สำหรับผู้ใช้พลังธรรมดา ทุกครั้งที่ออกล่ามักเดินทางไปพร้อมความกังวลใจ กระทั่งเลเวล บี ก็ไม่เว้น และพวกเขาจะรู้สึกปลอดภัยกว่า หากไม่ต้องเข้าไปในทุ่งล่า อย่างไรก็ตามในบรรดาเลเวล บี เหล่านี้กลับมีอยู่คนหนึ่ง เอาแต่ทอดถอนหายใจ อดคร่ำครวญไม่ได้ ฉินเฟิงผู้นี้เป็นลูกรักของพระเจ้าชั้นยอด แต่ยิ่งอีกฝ่ายแข็งแกร่งเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้คงบกรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น ขณะเดียวกันระหว่างที่พวกเลเวล บี กำลังพักผ่อน ฉินเฟิงกับไปหลีได้ออกจากเมืองกลางตู่ซานเข้าสู่พื้นที่ลุ่มน้ำ เพื่อไม่ให้เป็นการดึงดูดความสนใจ ไปหลีจึงใช้ออกด้วย ability มิตินำพาฉินเฟิงหายวับไปโผล่ในส่วนลึกของลุ่มน้ำตู่ซาน มายังสถานที่ที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ ออกนอกเส้นทางที่ผู้คนไม่คิดแวะเวียน สัตว์ร้ายโดยรอบถูกฉินเฟิงกวาดล้างจนสิ้น ฉินเฟิงโรยผงขับไล่สัตว์ร้ายเผื่อเอาไว้ เอาล่ะ เริ่มได้เลย ฉินเฟิงกล่าว หลังโรยผงสัตว์ร้ายฉินเฟิงใช้ออกด้วย ability มืดปกคลุมไปทั่วบริเวณกลบซ่อนกลิ่นอาย งั้นฉันเริ่มเลยนะ ไปหลี่กล่าวเธอวาดมือออกแสงสีขาวนวลปรากฏขึ้น จากนั้นรอยแยกมิติก็ค่อยๆแง้มออก พลังงานอันยิ่งใหญ่ไหลบ่าออกมาจากรอยแยกที่ว่า รอยแยกนี้คือรอยแยกมิติที่ไปหลีใช้เก็บแก่น ability และแก่นพลังงานเอาไว้ ทุกวันนี้ไปหลีไม่จำเป็นต้องลาเมเลีย หรือขบเคี้ยวแก่นสัตว์ร้ายอีกต่อไป เพราะท้ายที่สุดแล้วอาหารของเธอยิ่งนานวันยิ่งมีขนาดใหญ่โต ปัจจุบันไปหลีแปลงกายคงรูปมนุษย์เอาไว้ตลอดเวลา ดังนั้นไม่มีทางเขมือบแก่นสัตว์ร้ายขนาดใหญ่เหล่านั้นได้เหมือนในร่างจิ้งจอกยักษ์ของเธอ ด้วยเหตุนี้เลยใช้วิธีการกลั่นพวกมันในมิติที่ว่างเปล่าแทน เพราะสะดวกกว่า พลังงานหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของไปหลีอย่างต่อเนื่อง กลิ่นอายบนกายเธอยิ่งมายิ่งแปรเปลี่ยน ไม่อาจปกปิด ยามไปหลีเปิดเผยกลิ่นอายความแข็งแกร่งที่แท้จริง แรงกดดันระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล ซี เก้า เริ่มถูกเติมเต็มในอากาศ โดยไม่ทันรู้ตัวไปหลีได้ก้าวไปถึงเลเวล ซี เก้า เป็นที่เรียบร้อย เมื่อเทียบกับฉินเฟิงไปหลีเร็วกว่ามาก นี่เองคือเหตุผลที่ฉินเฟิงกับไปหลีปรากฏตัวขึ้นที่นี่ เพราะต้องการหาที่สงบสงบให้ไปหลีวิวัฒนาการ หากเป็นในเมืองกลางต่อให้ ability มืดของฉินเฟิงแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็คงไม่สามารถครอบคลุมกลิ่นอายระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล บี ได้ หากปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ทั้งเมืองคงตกอยู่ในความโกลาหล ตรงกันข้ามหากเป็นที่นี่ตอนนี้ต่อให้กลิ่นอายเล็ดลอดออกไป แม้ใครบางคนจะสัมผัสได้ถึงมันพวกเขาก็จะผ่านคิดไปว่าน่าจะเป็นการวิวัฒนาการของแมลงสัตว์ร้าย ภายในรอยแยกมิติพลังงานอันไร้ขอบเขตแพร่กระจายออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่นานกลิ่นอายของไปหลีก็ค่อยๆสั่งสม เงื่อนไขถูกเติมเต็มจนถึงจุดสูงสุด บังเกิดแรงระเบิดอย่างรุนแรง ตัดผ่านอุปสรรคเสร็จสิ้นก้าวขึ้นสู่ระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล บี ตอนที่ หกร้อยสิบแปด ที่ซ่อนกลุ่มปีศาจชินระ กลิ่นอายของไปหลีกวาดไปทั้งเหนือใต้ออกตก ลุกฮือขึ้นถึงชั้นเมฆแมลง สัตว์ร้ายรอบๆเกิดความแตกตื่น เพราะท้ายที่สุดแล้วกลิ่นอายของจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล บี ที่ปรากฏขึ้น มันไม่เหมือนกับกลิ่นอายของแมลงสัตว์ร้ายทั้งสองแตกต่างกัน กีกี จี๊ดจี๊ดจี๊ด บังเกิดเสียงร้องระงมด้วยความตื่นตระหนก แต่ในบรรดาเสียงเหล่านั้นกลับมีเสียงของมนุษย์ปะปนมาด้วย ฉินเฟิงปลดปล่อยพลังสมาธิกวาดสำรวจออกไปและชนเข้ากับคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้แข็งแกร่งอย่างพอสมควรมีเลเวล บี หนึ่งคน ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้นำและผู้ใช้พลังเลเวล ซี อีกสี่คนทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่ผ่านป่าลึก เนื่องจากกำลังเคลื่อนไหวกันอย่างรวดเร็ว หากให้เอ่ยปากสนทนาคงลำบาก พวกเขาเลยใช้พลังสมาธิสื่อสารกัน แล้วบังเอิญพลังสมาธิของฉินเฟิงไปกระทบเข้าพอดี เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าพื้นที่แถบนี้ถูกกวาดล้างแล้วหรอกหรือ ทำไมถึงมีกลิ่นอายของเลเวล บี อยู่อีก แล้วกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้ คาดว่าคงเป็นระดับจักรพรรดิ แต่ความรู้สึกนี้เหมือนไม่ใช่กลิ่นอายของแมลงสัตว์ร้ายเลย เป็นไปได้ไหมว่ามีรอยแยกมิติปรากฏขึ้น เรื่องนั้นคงไม่มีใครตอบได้ แต่ถ้าสัตว์ร้ายเลเวล บี โผล่ออกมาจริงๆ คงต้องให้บอสชินระเป็นคนจัดการ บ้าเอ้ยฐานเพิ่งก่อตั้งได้แค่ครึ่งเดือน ฉันไม่อยากย้ายที่อีกแล้วนะ น่ารำคาญจริง ขอให้ครั้งนี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญทีเถอะ จากนั้นก็สนทนาสัพเพเหระบ่นด่าว่าตอนนี้ฐานมีสภาพแย่แค่ไหน พวกมันพูดคุยกระทั่งเรื่องการตายของติหรังและคนอื่นๆ เมื่อรับฟังถึงจุดนี้ฉินเฟิงทราบได้ทันทีว่าพวกมันเป็นใคร สมาชิกกลุ่มปีศาจชินระ ก่อนเกิดใหม่ฉินเฟิงเคยอ่านข้อมูลกลุ่มชินระผ่านตา ในช่วงเวลานั้น กลุ่มปีศาจชินระครอบครองสมุนไพรวิญญาณแบบเดียวกันกับดอกไม้หยาดน้ำตา มีคุณสมบัติช่วยขับไล่แมลงสัตว์ร้าย ทำให้พวกเขาสามารถตั้งฐานในลุ่มน้ำตู่ซาน ซึ่งเกลื่อนไปด้วยแมลงหนาแน่นได้ และตำแหน่งที่พวกเขาตั้งฐานยังกลายเป็นเขตการค้าระหว่างสองพื้นที่ของตู่ซานกับหัวเซี่ย ทั้งในอนาคตยังสามารถตั้งเป็นพื้นที่ปกครองส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามนั่นคือเรื่องของอนาคต อิงตามเวลาปัจจุบันอย่างน้อยสิ่งที่เล่ามาจะเกิดขึ้นในอีก ห้าหก ปีให้หลัง สำหรับกลุ่มชินระในตอนนี้สามารถเรียกได้ว่ายังอยู่ในสภาวะตัวอ่อน ถึงจะกล่าวว่าเป็นแค่ตัวอ่อน แต่กองกำลังมืดของพวกมันมีหัวหน้าเป็นถึงผู้ใช้พลังเลเวล เอ ดังนั้นถือว่าทรงพลังมากอยู่ดี ไม่คิดเลยว่าจู่ๆจะเจอพวกมันคำกล่าวที่ว่าโลกกลมศัตรูมักเดินชนกันโดยบังเอิญคงเป็นเรื่องจริง พลังสมาธิของฉินเฟิงตรึงลงบนคนเหล่านั้น ขณะเดียวกันก็ระดมรูนมืดปกคลุมทั้งตนเองและไปหลีกลิ่นอายของทั้งสองค่อยๆจางหายไป สมาชิกกลุ่มปีศาจชินระก็สัมผัสได้เช่นกัน ว่ากลิ่นอายระดับจักรพรรดิเลเวล บี ค่อยๆหายไป แต่ถึงกระนั้นพวกมันก็คงค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ที่นี่อย่างระมัดระวัง แต่หลังจากกวาดมองไปรอบๆก็ไม่พบกับความผิดปกติใดๆ บางทีมันอาจจะหายไปแล้ว ผู้ใช้พลังเลเวล บี เอ่ยขึ้น คนอื่นๆพอได้ฟังค่อยถอนหายใจโล่งอก คุณต้องการอยู่ที่นี่เพื่อสำรวจสถานการณ์ก่อนไหม ไม่จำเป็นกลับกันเถอะ ตกลงกลับไปดื่มกัน หลังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอาย พวกเขาก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเตรียมเดินทางกลับ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ทราบก็คือ เบื้องหลังพวกเขาปรากฏคนสองคนในเงามืดเป็นฉินเฟิงกับไปหลี กลุ่มปีศาจชินระถ้าตามไปฆ่าพวกมันไม่แน่ว่าอาจได้รับสมบัติดีๆติดไม้ติดมือกลับมามากมายเดิมฉินเฟิงก็มีความคิดนี้อยู่แล้วและในเมื่อมีศัตรูคอยนำทางถึงที่ ฉินเฟิงเลยตัดสินใจว่าจะกำจัดพวกมันซะตอนนี้เลยแต่สักพักฉินเฟิงก็หันมามองไปหลีแล้วเอ่ยถามถ้าชินระปรากฏตัวขึ้นเธอสามารถกำจัดมันได้ไหม นั่นไม่น่าจะมีปัญหาเพราะตอนนี้ฉันยักระดับขึ้นเป็นเลเวล B แล้วน่าจะสามารถรับมือกับผู้ใช้พลังเลเวล A ระดับสามัญได้ แน่นอนหากอีกฝ่ายเป็นการดำรงอยู่ระดับลูกรักของพระเจ้า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไปหลีคงสู้ไม่ได้เพราะสถานะลูกรักของพระเจ้ามิใช่ไก่กาในหมื่นจะปรากฏสักหนึ่งดังนั้นเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งติรังที่เคยสู้กับฉินเฟิงก็เป็นลูกรักของพระเจ้าเช่นกันแต่น่าเสียดายแม้พลังของอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแต่มันก็ไม่มากพอที่จะต่อกรกับฉินเฟิงสุดท้ายต้องจบชีวิตลง ฉินเฟิงกล่าวเรื่องนั้นไม่น่ามีปัญหา เพราะชินรักเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล A ถึงกำลังภายในของเขาจะแข็งแกร่ง A เพราะเกิดจากการฝึกฝนวิชามารอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ถ้าให้พูดถึงประสิทธิภาพการต่อสู้จริงๆไม่น่าจะแข็งแกร่งในระดับลูกรักของพระเจ้าความแข็งแกร่งของผู้ใช้พลังเลเวล A นะมากพอที่จะข่มขวัญผู้คน อย่างในตู่ซานที่แน่ๆไม่มีใครกล้าแตะต้องชินระ แต่ฉินเฟิงกล้าแมลงในตู่ซานนี้ถูกฆ่าไปมากแล้วฉันก็พอรู้สถานการณ์และกำลังคิดจะจากไปพอดี แต่ในเมื่อบังเอิญเจอฐานกลุ่มชินระงั้นก็ขอกวาดล้างมันก่อนแล้วพวกเราค่อยจากไป อื้มเอาตามที่รักว่าเลยไปลี่กล่าว งั้นไปกันเถอะฉินเฟิงไม่เริ่มสนทนาอะไรอีกเขากับไปหลีซ่อนตัวอย่างเงียบๆไล่ตามสมาชิกกลุ่มชินระท่ามกลางความมืดมิด สมาชิกทั้งห้าคนเหล่านี้มิได้อ่อนแอ แต่ยังไม่ถึงขั้นตรวจพบการดำรงอยู่ของฉินเฟิงในเงามืดไม่นานพวกเขาก็ผ่านพื้นที่อันตรายต้นไม้เริ่มปกคลุมหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆภูมิประเทศของที่นี่ไม่ได้ถูกระบุเอาไว้บนแผนที่ขนาดเล็กที่จัดทำขึ้นโดยเมืองกลางตู่ซานฉินเฟิงกับไปหลีไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆเอาไว้ ภายใต้การปกคลุมของท้องฟ้ายามค่ำคืนพื้นดินมีสภาพเป็นหนองน้ำที่มีใบไม้กองเป็นชั้นๆยังไม่พอยังมีพวกแมลงและสัตว์ร้ายมากมายอาศัยอยู่ภายใน ยิ่งเป็นช่วงกลางดึกยุงดูดเลือดฝูงใหญ่ออกหากินลอยอยู่เหนือหนองน้ำคนของกลุ่มปีศาจชินระดินเหินอย่างคล่องแคล่วเห็นได้ชัดว่ารู้จักภูมิประเทศแถบนี้เป็นอย่างดี และดูเหมือนว่าพวกเขาจะพกสมุนไพรวิญญาณที่เคยอธิบายไปติดตัวมาด้วย ดังนั้นสามารถป้องกันการโจมตีของแมลงสัตว์ร้ายได้ ไม่นานในที่สุด พวกเขาก็มาถึงทุ่งกว้างที่เป็นพื้นดินแข็ง ปรากฏต้นไม้สูงใหญ่ หอคอยรักษาการและกำแพงไม้ก่อตัวเป็นป้อมปราการขนาดเล็ก คล้ายถูกจัดตั้งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ฉินเฟิงไม่จำเป็นต้องลอบติดตามคนเหล่านั้นอีก ภายใต้การปกคลุมของ Ability มืดฉินเฟิงเดินผ่านยาม เฝ้าประตูเดินเข้าสู่หมู่บ้านโดยตรง พลังสมาธิของฉินเฟิงกวาดออกไปตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ป้องกันไม่ให้ดึงดูดความสนใจของฝูงชน แต่สถานการณ์หมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากที่กวาดพลังสมาธิสำรวจอย่างรอบคอบ ฉินเฟิงต้องสูดหายใจลึก เพราะสิ่งที่เขาค้นพบคือการดำรงอยู่ของผู้ใช้พลังเลเวล C มากกว่า สามร้อย คน มีเลเวล B ถึง เจ็ด คน นอกจากนั้นเป็นกระท่อมหรูหรา สาม ชั้น ที่ฉินเฟิงไม่ได้กวาดเข้าไปตรวจสอบ แต่สัญชาตญาณของฉินเฟิงรับรู้ได้ว่าภายในกระท่อมนั่นคือชินระ ฉินเฟิงเริ่มตื่นตัวแม้จะเตรียมใจมาก่อนแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่ามาถึงก็จะเจอกับที่พักของชินระจริงชินระจริง นอกจากสมาชิกกลุ่มชินระแล้วยังมีพวกทาสบางคนอาศัยอยู่เช่นกัน พวกทาสทั้งถูกทุบถูกตีถูกกดขี่ให้ทำอาหารและเผาฟืนไฟ หรือแม้กระทั่งถูกกระทำชำเราเรื่องน่าอับอาย ท่ามกลางความมืดมิดชายบางคนกำลังระบายกำลังอันเหลือล้นของตน ภายในค่ายสามารถได้ยินถึงเสียงกรีดร้องครวญครางของหญิงสาว ช่างเป็นสถานที่ไร้ศีลธรรมและมืดมน หน้าผากของฉินเฟิงเริ่มเกิดริ้วรอยยับย่น ทางนั้นสินะ พลังสมาธิของฉินเฟิงตรึงลงบนร่างของผู้ใช้พลังเลเวล บี คนหนึ่งอย่างรวดเร็ว อีกฝ่ายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณความแข็งแกร่งไม่อ่อนแอบ้านกระท่อมไม้ที่อาศัยก็ค่อนข้างหรูหรา เวลานี้เขาอยู่บนเตียงกำลังรุกคืบขึ้นคร่อมหญิงสาวทุ่มเทสมาธิทั้งกายใจ จนไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำว่าบนหน้าต่างที่เขาเปิดทิ้งไว้ มีเงาดำวูบผ่านเข้ามา จวบจนห้องนอนกระพริบไหวด้วยแสงสีเงิน ชายคนนั้นถึงค่อยตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่กว่าจะรู้ตัววิสัยทัศน์ของเขาก็กลายเป็นมืดมัวไปแล้ว เทคนิคมิติเอกเทศ นี่คือ ability มิติของไปหลี ปัจจุบันบ้านทั้งหลังได้กลายสภาพเป็นมิติคู่ขนาน มีสภาพไม่ต่างจากเขตแดนลับ ไม่ว่าจะเกิดการต่อสู้แบบไหนขึ้น ก็จะไม่มีใครล่วงรู้ ช่วงเวลานี้เอง ฉินเฟิงได้มาหยุดยืนอยู่เบื้องหลังของอีกฝ่าย ง้างฝ่ามือเยื้องสุดแขนด้วยความรังเกียจเดียดฉัน มังกรตะปบ